โรคยอดฮิตของนักธุรกิจโรคยอดฮิตของคนเมืองหลวง โรคยอดฮิตของคนเครียด เราปฏิเสธไม่ได้ว่าสภาวะปัจจุบันทำให้เราเครียดทุกเรื่องครับดูข่าวก็เครียดดูละครก็เครียดแม่กำกับไม่ได้ดังใจเลยอยากจะเข้าไปตบตัวอิจฉา เมื่อเครียดมากขึ้นเกิดอาการแสบหน้าอกปวดจุกเสียดหน้าอกรุนแรงนั่นคืออาการกรดไหลย้อนครับ ทางเดินอาหารเราเมื่อไหลลงไปแล้วมันจะมี หูรูดมาปิดไว้ไม่ให้อาหารไหลย้อนกลับแต่ถ้าเกิดอาการเครียดรุนแรงเกิดอาการที่ว่ามีกรดมากัดกระเพาะแล้วมันตีขึ้นมาเพราะท่านทานอาหารไม่ตรงเวลาทานอาหารรสจัดหรือมีความเครียดสูง มันจะทำให้หูรูดนั้นไม่ปิดเมื่อหูรูดไม่ปิดกรดมันจะไหลย้อนขึ้นมากัดบริเวณหน้าอกของท่านไหลย้อนก็มาถึงหลอดเสียงของท่านงั้นท่านใดก็ตามที่มีอาการเสียงแหบเรื้อรังแต่ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อหรือเจ็บคอท่านใดก็ตามที่มีอาการแสบหน้าอกรุนแรงจากความเครียด ทำให้เกิดสภาวะปวดท้องรุนแรงปวดจนตัวงอหรือเสียงแหบมา1 ปีเต็มให้ไปพบแพทย์และตรวจซะท่านจะได้รับการวินิจฉัยว่าท่านเป็นโรคกรดไหลย้อน ซึ่งมันทำลายหลอดอาหารบริเวณหน้าอกท่านทำให้เกิดอาการแสบบริเวณหน้าอกหรือมันทำลายหลอดเสียงท่านจนเกิดเนื้องอกมาเกาะหลอดเสียงท่านทำให้เกิดอาการเสียงแหบ ถ้ามันเป็นเนื้องอกธรรมดาผ่าตัดออกทิ้งไปแต่ถ้ามันไม่ใช่เนื้องอกแล้วครับ ถ้ามันเป็นเนื้อร้ายอย่างมะเร็งแล้วครับตัวใครตัวมันแล้วนะครับต้องรับการฉายแสงรักษาที่ถูกต้องแล้วนะครับ กรดไหลย้อนนั้นนอกจากจะทำให้เกิดอาการปวดจุกเสียดท้องแล้วทำให้เกิดอาการนอนไม่หลับด้วย นอนไม่หลับเกิดกรดไหลย้อนกรดไหลย้อนนอนไม่หลับกินเสร็จแล้วนอนนั่นก็เกิดกรดไหลย้อนกินเสร็จแล้วต้องเดินครับแต่ส่วนใหญ่นอนทั้งนั้น เพราะฉะนั้น ท่านใดก็ตามที่ยังทนทรมานอยู่โรคกรดไหลย้อน นักธุรกิจร้อยทั้งร้อยเป็นกรดไหลย้อน คนที่อยู่ในโลกยุคปัจจุบันที่อยู่กับเทคโนโลยีมีความเครียดสูงเป็นกรดไหลย้อนกันทั้งนั้น ฉะนั้นให้คิดถึงเมตาพลัสไว้ครับ เมตาพลัสของเราประกอบด้วยสารสกัดจากหลินจือโสมตังถังเช่าโคคิวเทน OPC Royal Jelly ซึ่งช่วยทำให้ผนังหลอดอาหารท่านมีความคงทนต่อกรด ทำให้หูรูดท่าน บริเวณทางเดินอาหารของท่านปิดและไม่มีกรดไหลย้อนขึ้นมาลดการทำลายผนังหลอดอาหารของท่านจากกรดไหลย้อนและทำให้ระบบประสาทของท่านมีความเข้มแข็งจำได้ไหมครับผมเคยบอกแล้วว่ากินหลินจือแล้วไม่เครียดกินโสมแล้วไม่เครียดเมื่อไม่เครียดกรดไม่ไหลย้อนและยังสามารถป้องกันไม่ให้เนื้องอกบริเวณหลอดเสียงที่ทำให้เกิดอาการเสียงแหบจากกรดไหลย้อนนั้นเป็นมะเร็งได้อย่าลืมนะครับมีผู้ป่วยที่เป็นโรคกรดไหลย้อนแล้วเป็นมะเร็งหลอดเสียงเสียชีวิตมาแล้วนะครับ ฉะนั้นใครก็ตามที่ฟังรายการนี้อยู่ มีอาการดังต่อไปนี้อีกครั้งครับ ปวดแสบหน้าอก ปวดจุกเสียดท้องอย่างรุนแรง มีอาการเสียงแหบติดต่อเรื้อรังกันเกิน 6 เดือน เจ็บคอเกิน 6 เดือน มีความเครียดสูงนอนไม่ค่อยหลับ นั่นแหละครับ โรคกรดไหลย้อนกำลังเล่นงานท่าน สั่งมาครับเมตาพลัสครับ ช่วยท่านได้ครับ ขมแท้ต้องเมตาพลัสครับ
บริษัทเนชั่นเฮลที่จำกัดโทร 084 903 8999 084 903 8999.